สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะจาน้องนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงได้เลือกเต็นท์วิชิตและไว้ใจให้เต็นท์วิชิตดูแลเรื่องรถคะ
อืมพอมาเห็นแวบเดียวนะรู้สึกว่าพนักงานเนี้ยคือมิตรภาพเลยค่ะก็เลยแวะมาดูก็เป็นแบบนั้นจริง
แล้วจาน้องเดินทางมาจากที่ไหนคะ
ๆมาจากพังงาเลยค่ะติดอ่าค่ะ
มาจากพังงาเลย รู้จักเต็นท์วิชิตได้ยังไงคะ
เป็นวิชิตเนี้ยอ่าเพื่อนอยู่กระบี่อ่าเขาเคยใช้บริการแล้วทีเนี้ยเขาก็แวะมาดูให้ก็มีสิ่งที่เราชอบพอดีเลยเป๊ะเลยสะดวกทุกอย่างเลย
ได้ข่าวว่า รถของจาน้องนี่อนุมัติภายในยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงรวดเร็วทันใจเลยใช่ไหมคะ
อืมทันใจรวดเร็วมาก
แล้วก็จาน้องทำธุรกิจหรือว่าอาชีพอะไรอยู่คะ
อืมจะน้องเนี่ยทำกับอ่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะค่ะแล้วก็ประมงด้วยควบคู่กันไป
นะคะ
แลกค่ะก่อนอ่า
ถ้าจะให้จาน้องฝากรีวิวเต็นท์วิชิตให้หน่อยได้ไหมคะว่าจาน้องจะรีวิวว่าอย่างไร
อืม ยินดีเลยค่ะใช้ดีเนี่ยบริการดีต้องบอกต่อแน่นอนนะคะ
ก็ขอบคุณจ้าน้องนะคะที่เลือกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ
อ่าเช่นกันค่ะ
ได้รถไปแล้วนะคะขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นเร็วๆนะคะ
ค่ะ
จะได้มีลูกค้ามาใช้บริการทัวร์เยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ